ไปต่อกันที่จังหวัดพัทลุงครับเขาได้มีการประชุมหารือรับฟังการก่อสร้างโครงการปรับปรุงไฟฟ้าสายเคเบิลใต้ดินจังหวัด1ขอไปครับ1จังหวัด1ถนนเฉลิมพระเกียรติครับ นายกู้เกียรติวงกระพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงครับได้เป็นประธานการประชุมและหารือการรับฟังการก่อสร้างโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเคเบิลใต้ดิน1จังหวัด1ถนนเพื่อเฉลิมพระเกียรติโดยมีนายกเทศมนตรีเมืองพัทลุงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบริษัทศรีชนทรจำกัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเข้าร่วมซึ่งทางด้านบริษัทและการไฟฟ้าครับได้ขอให้ทางจังหวัดช่วยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินโครงการพร้อมกันเพื่อที่จะลดปัญหาการจราจรที่ผ่านเส้นทางจุดสำคัญต่างๆครับเช่นหน้าพระพุทธนิโรคันตราย ศาลากลางจังหวัดพัทลุงโรงพยาบาลพัทลุงโรงเรียนพัทลุงซึ่งทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนะครับก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะดำเนินการโครงการปรับปรุงสายเคเบิลใต้ดิน1จังหวัด1ถนนเพื่อเฉลิมพระเกียรติปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับของจังหวัดพัทลุงครับ